วันนี้อาริฟจะมาทำ diy เอาแผ่นไม้อัดที่เป็นชิ้นส่วนจากเตียงนอนเก่าของพวกเรามาทำเป็นชั้นวางรองเท้าค่ะแผ่นไม้น่ะก็จะมีทั้งหมด
เอามา ค่ะ
สาม ชิ้นเราก็วัดขนาดความยาวแล้วก็เอาไปตัดที่ร้านทำเฟอร์นิเจอร์ใกล้ๆบ้านนี่แหละชั้นวางอันเก่าของพวกเราน่ะมันเล็กค่ะใส่รองเท้าไม่หมด
เรา แหละ
จะซื้อใหม่ก็แพง ก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามีเศษไม้อยู่นี่นะเราก็น่าจะเอามาลองทำเองดูก่อนนะ
เรา
มาค่ะ ก็มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง พอตัดแผ่นไม้ตามขนาดที่ต้องการแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการวัดแล้วก็ mark ตำแหน่งเพื่อยึดพลาสติกรองด้านล่างชั้นวางรองเท้าเหมือนกับพลาสติกรองขาโต๊ะนะคะ
เหมือน
แต่ว่าตู้รองเท้าน่ะมันไม่มีขา เราก็เลยจะต้องทำแบบนี้ นี่ไงเสร็จแล้วนี่คือชั้นล่างสุดนะคะ ต่อด้วยยิงสกรูตัวยึดมุมตู้ทั้งสี่มุม เพื่อจะได้ประกอบตู้ให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมทีหลัง จากนั้นก็ mark ตำแหน่งความห่างแต่ละชั้นของชั้นวางรองเท้า แล้วก็เอาตัวหมุดยึดชั้นวางมาตอกลงไปชั้นละสองอันก็พอละ คือเราจะตอกจะยึดอุปกรณ์เสริมทุกอย่างให้เสร็จก่อนที่จะลงมือประกอบตู้จริงๆนะคะ พอดูอาริฟลงมือทำแล้วมันก็เหมือนจะง่ายนะ ดีที่เราตัดสินใจเก็บไม้เอาไว้ตอนเตียงพังนะ คือมันเป็นเตียงตัวแรกของพวกเราสองคนนะคะ ตอนกล้วยย้ายมาอยู่ตุรกีใหม่ๆ เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว เราก็ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน แต่ด้วยงบอันน้อยนิดเราก็เลยซื้อของที่มันคุณภาพกลางๆมานะคะ มันเป็นชุดเครื่องนอนที่มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็เตียงสองชิ้นเท่านั้น ตู้เสื้อผ้าน่ะมันก็ยังใช้ดีอยู่นะคะ ทุกวันนี้เราก็ยังใช้อยู่เลย เจ็ดปีที่ใช้มาก็ยังคงทนแข็งแรงใช้งานปกติได้อยู่เลยค่ะ แต่ว่าเตียงนี่สิคะใช้ยังไง ใช้ยังไม่ถึงปีก็พังซะแล้ว เตียงคุณภาพมันไม่ดีหรือว่าสองเรานี้ใช้งานกันหนักมากเกินไปก็ไม่รู้สินะ คือเหตุการณ์เตียงหักในวันนั้นเนี่ยเราสองคนพูดไม่ได้จริงๆค่ะ ถ้าพูดไปมันก็จะไม่ดีเลยจริงๆ บอกตรงๆเลยนะคะ นี่ก็คือที่มาที่ไปของคำว่าเตียงหัก มันก็มาจากเหตุการณ์จริงแบบนี้นี่แหละค่ะ ตอนนี้ตู้รองเท้าจากเศษเตียงหักของเราก็เริ่มประกอบเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อาริฟก็กำลังใช้ไขควงขันสกรูยึดมุมตู้อยู่นะคะ ขนาดไซส์ตู้รองเท้าของเราก็คือ ความกว้าง สามสิบห้าเซนติเมตร ความยาว เจ็ดสิบเซนติเมตร แล้วก็ความสูง เก้าสิบเซนติเมตร ความกว้างของตู้น่ะเราไม่ได้ไปยุ่งหรือว่าตัดออกนะคะ เราตัดแค่ความยาวออกเท่านั้น มันก็เลยทำให้ความกว้างของตู้น่ะมันก็เลยจะดูไม่เสมอกัน แต่ว่ามันก็สวยไปอีกแบบนะ ดูมีดีไซน์แบบไม่ได้ตั้งใจดี พอประกอบตู้ด้านนอกเสร็จทั้งสี่ด้านแล้ว จากนั้นก็แค่เอาชั้นวางมาใส่เข้าไปด้านในแบบชิวๆได้เลย เพราะว่าเราตอกหมุดยึดชั้นวางเข้าไปตั้งแต่ตอนแรกเรียบร้อยแล้ว อ่ะ วางใส่เข้าไปเลยครับอารีฟตู้ของเราน่ะก็จะวางรองเท้าได้ทั้งหมดสี่ชั้น ไม่สิห้าชั้น รวมชั้นบนสุดด้วย เป็นยังไงบ้างคะ กับตู้วางรองเท้าจากเศษเตียงหักของเรา โดยใช้งบไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท ยุคนี้อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดละค่ะ นี่ก็เป็นการทำเฟอร์นิเจอร์ครั้งแรกของอาริฟเลยนะคะ เก่งมากเลยครับอาริฟพี่กล้วยชอบมาก love สุดๆ แต่ทำไมถึงไม่รีบทำให้มันเร็วกว่านี้นะอาริฟเก็บไม้เอาไว้ทำไมมาตั้งหกปีเนี้ย ดีนะปลวกไม่กินก่อนทำดีทำสวยขนาดเนี้ยงั้นก็ทำเพิ่มอีกเยอะๆเลยนะ ไม้อัดเก่าน่ะยังมีเหลืออีกเยอะ พอเอารองเท้ามาวางใส่เข้าไปก็ดูดี สวยกว่าตู้เก่าตั้งเยอะ